นี่นะครับ เครื่องวัดลึก บาดาลนะครับ ADMT สามร้อย เอส อันนี้เป็นแบรนด์จีนนะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัด ตัวนี้หนองคายนะครับ ส่งมาจากหนองคาย มาทำที่เราที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็ ตอนนี้ซ่อมไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอันนี้กำลังวางบอร์ดให้คืนอยู่ นี้ฐาน backup backup ก็ทำให้ใหม่นะครับ ส่วนพวก ข้อต่อสาย สายหดอะไรพวกนี้วางให้ใหม่หมดนะครับบล็อกซิลิโคนบล็อกอะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะลองประกอบ เดี๋ยวประกอบเสร็จก็เดี๋ยว จะถ่าย อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็บล็อกให้หมดแล้วลงกาวลงอะไรให้เรียบร้อยจัดสายให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เพราะว่า test แล้วมันใช้ได้แหละ แต่ว่า ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จใกล้เสร็จเดี๋ยวลอง test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ